สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอาทิตย์เนี้ยประเด็นหลักประเด็นร้อนของคุณเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง ไพ่ใบแรกแม่หมอจับให้คุณนะคะ คุณได้ The Lovers Five of Cups ได้ Death นะคะ แล้วก็ Nine of Wands นะคะ แม่หมอแปลได้แบบนี้นะคะ ประเด็นร้อนประเด็นหลักในอาทิตย์นี้แม่หมอมองว่ามันเป็นเรื่องความรักของคุณนะคะ มีสองเรื่อง เรื่องงานกับเรื่องความรักที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ผิดหวังเสียใจนะคะ กับเรื่องเอาเรื่องประเด็นแรกก่อนเรื่องความรักนะคะ คุณอาจจะไปตกหลุมรักใครบางคน The Lovers ขึ้นแบบนี้นะคะ คุณอาจจะไปตกหลุมรักใครบางคนก่อนหน้านี้ แต่ว่าความรักนั้นมันไม่เป็นไปได้ดังใจนะคะ คุณอาจจะผิดหวังเสียใจในที่ในในโอกาสที่ผ่านมา หรือถ้าเป็นประเด็นเรื่องงานนะคะ คุณก็อาจจะมีทางเลือกมี ช้อยส์ เหมือนมีการทำงานหลายอย่างเกิดขึ้น แล้วก็เอ่อเรียกว่ามันไม่ได้ดังใจ มีเกณฑ์ผิดหวังเรื่องหน้าที่การงานเข้ามานะคะ ได้เดสแบบนี้แม่หมอมองว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ ในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องงานนะคะ ในอาทิตย์นี้ มันจะมีเดสเข้ามาคือมีการ transform มีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางอันใหม่คือคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเหนื่อยหรือเดินทางมากยิ่งขึ้น ที่ผ่านมาสมมติคนอยู่บ้านมาตลอดเลยนะคะ ไม่ได้ไปพบปะเจอใครอาทิตย์นี้นะคะ เอาเรื่องความรักเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปพบเจอ แล้วก็ได้เจอความรักครั้งใหม่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ้นสุดกับบางอย่างลงไป เช่นรักกับคนที่คุณอาจจะคุยกับใครบางคนมาแล้วมันไม่ใช่ผิดหวัง คุณจบกับคนนั้นนะคะ และมีเกณฑ์เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ที่เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเกิดขึ้น อาจจะในองค์กรของคุณมีการเปลี่ยนทีมงานนะคะ เข้ามาทำให้มีการเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเรื่องงานเนี่ย แต่แม่หมอมองว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นขอให้ชาวราศีมีนเนี่ยคิดบวกนะคะ optimistic คิดบวกเข้าไว้เราอย่าไปเครียดเครียดอะไรที่มันไม่ดีที่ผ่านมานะคะ ให้มันผ่านพ้นไปแล้วในอนาคต เดสเข้ามาเนี่ยมีการ transform ปรับเปลี่ยนละไปในทิศทางที่เรียกว่ามีความ progress มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ขอให้ชาวราศีมีนทุกคนเนี่ยโชคดีค่ะ